อ้าว สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะจ๊ะ โอ้โห ช่วงนี้ ไอเทมประจำร้านนะคะ คือกระบอกซูมกับกล่องนะคะ ลูกค้าทักกันละรัวละรัวอ่ะอ่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เราตามตัว U S A มาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวทางฝั่ง U S A เขาจะน้อยใจนะคะ ลงแต่ของ Japan อย่างเดียวได้อย่างไรนะคะนะวันนี้เราตาม Plano Make in U S A มาให้นะคะ สองรุ่นขายดีนะคะ จุกันจุกจุกนะคะ จุกันจุกจุกกับ Plano ซิกเต็มเตนะคะอ่านชื่ออ่านยากตลอดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น พาโน่ Six Tray นะคะ อ่า ใช่แล้ว ที่มันเป็นรุ่น Six Tray คือข้างในเขาจะมีชั้นนะหกชั้นนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าตัวนี้ที่บอกว่าสายจุกแบบจุแบบจุกจุกมันเป็นอย่างไรนะคะ ใส่รอกเบอร์แปดพัน Penn Pursuit เบอร์แปดพันได้ถือได้สบายใจนะคะ นี่สาย camping outdoor นะคะ ถูกใจแน่นอนนะ ไม่ว่าจะเป็นมือปลาบึก มือตกปลาทะเลนะคะ หนูแนะนำเลยนะคะ จะเป็นใบหนึ่งที่อเนกประสงค์มากๆนะคะ ตัวนี้พิเศษหลายจุดนะคะ คือจุรอกได้ จุเหยื่อได้ แล้วก็ข้างบนเนี่ย มีตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เขาเป็นที่วางแก้วนะคะ ข้างบนนี่ออกแบบมาให้เป็นเหมือนโต๊ะนะคะสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบสาย outdoor นะ ช่วงนี้ไปกางเต็นท์กันนะคะ ก็ไปถึงเนี่ย วางแก้วได้เลย หรือจะวางขวดสีชาชาก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นบล็อกให้เรียบร้อย ตรงนี้ก็สามารถวางเขียงได้นะคะทำแบบพร้อมรบนะคะ ไปถึงตกปลาปุ๊บกินเลยแล่กินเลยนะคะ ตัวปิดนะคะ จะเป็นพลาสติกเกรด A นะคะ มีความทนทานยืดหยุ่นสูงนะคะ แล้วก็ตัวล็อกจะเป็นตัวทองเหลืองนะคะ ทนทานแน่นอนนะคะ ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นหลายอย่างนะคะ จุกันจุกๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่เหยื่อปลอมได้เนี่ยหกสามสิบถึงหกสิบตัวสบายๆนะคะ นี่ สีเขาก็จะเป็นสีใหม่นะคะ จะเป็นสีออกแนวสีเขียว สีเขียวหัวเป็ดนะคะ สีเขียวเทาสวยนะคะ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัวล็อกสองด้าน ข้อดีของเขาที่หนูเห็นหลายอย่างนอกจากจะวางแก้วน้ำวางขวดบนนี้ได้นะคะทำเป็นโต๊ะได้ เวลาเราเปิดเนี่ย จะชอบมากก็คือเขาสามารถเปิดได้เป็นเนี่ยแบ่งครึ่งเปิดได้ สมมุติเราอยากจะหยิบอุปกรณ์หยิบกิ๊บหยิบพวกลูกมงลูกหมุนนะหยิบตรงนี้ได้นะคะ แบ่งเป็นสามชั้นเล็กนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนี่เปิดกันแบบโอเพนอย่างเงี้ย จุไหมล่ะจ๊ะ เห็นไหมจุแบบจุกๆนะคะ จุแบบจุกๆ ตัวนี้หนูลองใส่ รอก PENN Pursuit เบอร์ แปดพัน นะคะ ตัวใหญ่เบิ้มนะคะ ใหญ่ที่สุดในรอก spin แล้วนะคะ ถ้าตัวนี้ใส่ได้รอก bait ระดับ สาม โอ สี่ โอ ใส่ได้ไม่มีชนนะคะ แนะนำว่าสายทะเลเนี่ยพกเป็นกล่องแบบนี้จะดีมากนะคะ เพราะว่ามันมีอุปกรณ์มันมีกันให้เรียบร้อยนี่รอกเราก็จะไม่ชนกับอุปกรณ์นะคะ ถือไปใบเดียวจบนะคะ ถือไปใบเดียวจบ ข้อต่ออะไรค่อนข้างทนทานนะคะ อยู่กันยาวๆ เนี่ย ถ้าให้หนูจัดดีๆนะ รอกสามารถใส่ได้ โอ้โห นี่ Make in U.S.A ถึงข้างในเลยนะคะ รอกสามารถตัวนี้เบอร์ แปดพัน นะคะ ยังเหลือที่ตรงนี้อยู่เลย สามารถใส่รอกเบอร์ แปดพัน ได้ประมาณ สาม ตัวนะคะ แล้วก็ตัวเล็กอีก หรือว่าจะใส่เป็นรอกสองตัวกล้อง อ่า กล้องตัวใหญ่ๆสักตัวหนึ่งก็สบายๆนะคะ หายห่วง นี่ จุแบบจุกๆ จุแบบจุกๆนะคะแล้วสำหรับบางคนที่แบบเอออยากได้กล่องแนว U.S.A บ้างครับพี่จัดไปนะคะ ช่องพวกนี้สามารถทำตัวล็อกเนี่ยเขาจะมีตัวล็อกแถมให้นะคะ กั้นได้หมดนะคะ จะเอาช่องเล็กช่องน้อยช่องใหญ่อะไรกั้นได้หมดนะคะ ราคาโปรนะคะ จัดจากเมืองนอกเนี่ยเขาขายกันอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ทางบริษัทเพียวฟิชชิ่งอาบูประเทศไทยนะคะ จัดมาให้ลูกค้าคนไทยแบบจุกๆในราคาจับต้องได้นะคะ จับต้องได้ ตัวนี้จะอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ วัสดุเกรดดีนะคะ ขนาดน้ำหนักของกล่องเนี่ย ถ้ายังไม่ได้จุอะไรอยู่ที่ สองจุดสาม กิโลนะคะ ถือมือเปล่าได้เลย ตัวนี้ก็แนะนำนะคะสำหรับคนที่มีอุปกรณ์สัก สี่ห้า ชุด อ่า จะไปออกแคมปิ้งนะคะ แนะนำว่าซื้อเป็นชุดนี้ไปเลย ซื้อเป็นกล่องใบนี้ไปเลยนะคะ มันใบเดียวจบใส่รอกใส่เหยื่อใส่ตะกร้อใส่ทุ่นใส่เอ็นได้ค่อนข้างครบนะคะ ไปถึงก็ไปใช้เป็น เป็นอย่างอื่นได้อีกก็คือเป็นโต๊ะได้นะคะ เอาไว้วางของได้จุกันจุกๆนะคะ ตัวซิกเทนะคะ คือตัวหกหกชั้นนะคะ หกชั้นนะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อี เอ็ม เอส สองร้อย บาทต่อครั้งนะคะ โอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะ สีใหม่สวยสะใจนะคะ อ่ะ มาทางสาย สายจุรอกกันแล้ว จะมาทาง จะไม่มาทางสายเหยื่อปลอมได้อย่างไรนะคะ ขยับมาข้างๆนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สายเหยื่อปลอมมองหากันเยอะนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยเขาจะเป็น Plano Angle System นะคะ Angle System นะคะ ที่ให้มากันจุจุเหมือนกันนะคะ ก็คือเน้นไปทางสายเหยื่อปลอม เก็บเหยื่อได้ค่อนข้างเยอะมากนะคะ หกสิบถึงหนึ่งร้อยตัวเนี่ยเหลือๆนะคะ ถ้าจัดดีๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ไอเทมเด็ดสำหรับมือเหยื่อปลอมสายทะเลด้วยนะคะ ตรงไหนนะคะ ฟังให้จบนะคะ ตัวกล่องจะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะคะ แน่เห็นอะไรแวบๆไหมคะเห็นอะไรแวบๆเดี๋ยวเราจะมาพูดกันทีหลังนะคะ หนูชอบตรงนี้ของเขามากนะคะ เขาเป็นเทคนิคของเขานะคะ นี่ ชั้นนะคะ ชั้นข้างในจะแถมกล่องเล็กให้นะคะสามใบฟรีนะคะ เป็นกล่องของพาโน่ด้วยนะคะ ไม่ใช่กล่องแบบของจีนนะ เป็นพาโน่ของบริษัทแท้นะคะ และอย่างหนึ่งที่ให้มาแล้วดูดีมากนะคะ ของก๊อปไม่มีนะคะ คือ ชั้นข้างในเนี่ยเขาจะทำแบบเทราดลงไปด้านหลังนะคะ เวลาเราดึงออกมาใช้ปุ๊บหยิบเหยื่อปุ๊บอยากจะสับเข้าไปก็ใส่เข้าไปได้เลย นี่ ข้างบนเขาจะล็อกไว้อันเดียว นอกนั้นก็เนี่ย ไม่ต้องมานั่งแบบเรียงแล้วดึงสลับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดึงสลับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โห ดู professional สุดๆนะคะ สามารถแยกเหยื่อได้เลยเป็นประเภทลอยเพศจมนะ ผิวน้ำกลางน้ำอะไรอย่างนี้แยกเป็นกล่องๆได้นะคะ ช่องพลาสติกที่ปิดเนี่ยเป็นแบบดีนะคะ เนี่ย จะไม่ใช่แบบของ จะบอกว่าของจีนก็ไม่ได้นะแบบตัวถูกนะคะถ้าแบบตัวถูกเนี่ยเวลาเรา มันเป็นพลาสติกแบบแข็งๆเวลาเราจิ้มไปเงี้ย สักพักหนึ่งมันจะร้าวเลย มันจะขึ้นสีแตกแบบชึบอย่างนี้นะคะ แต่เนี่ยมีความยืดหยุ่นสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคงทนยาวนานแน่นอนนะคะ บริษัทบอกว่าใช้นาโนพลาสติกผลิตนะคะ ซึ่งหนูก็เชื่อนะ เพราะว่างานเนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆนะคะ ไม่มาแล้วแบบให้เห็นเป็น เป็นแบบฉีดพลาสติกมาเหลือขอบเหลืออะไรเงี้ยไม่มีเลยนะคะ เก็บงานมาดีมากๆ มีช่องด้านข้างสองอันนะคะ ซึ่งสามารถเอาไว้ใส่ shock leader ได้แน่นอนนะคะ shock leader หรือว่าพวกเหยื่อซองทั้งหลายแหล่นะคะครีมอะไรอย่างเงี้ย gripper ยัดเข้าไปได้เลยนะคะ ความกว้างก็ฝ่ามือกว่า ความลึกนะคะ สามารถใส่อุปกรณ์ได้หลากหลายนะคะ ตรงนี้ช่องนี้หนูก็ว่าเออมันมีประโยชน์นะคะสำหรับบางอย่างที่เราสามารถยัดเข้าไปตรงนี้ได้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นช่องเล็กๆ อีกสองช่องสองฝั่งนะคะ เอาไว้ใส่พวกแบบกิ๊บลูกหมุน หรือว่าพวก อะไรเล็กๆนะคะ ก็ใส่ตรงนี้ก็ได้นะคะ สบายๆอ่า อีกจุดหนึ่งที่หนูพูดไปแล้วก็คือตรงจุดที่มันเทตรงนี้ได้ ซึ่งหนูชอบมากนะคะ เวลาเราใช้ของจีนเนี่ย จะบอกของจีนก็ไม่ได้นะไม่ได้ดูไม่ได้ไม่ได้บูลลี่นะคะ คืออันอาอธิบายแบบคร่าวๆเขาไม่ได้ออกแบบมาโดยมองเห็นตรงนี้ว่ามันช่วยเราได้นะคะ เวลาเราใส่เข้าไปเราก็ต้องมานั่งเรียงนะคะ อันนี้คือจิ้มไปเลย จิ้มยังไงก็ได้ เนี่ยจิ้มท่าไหนก็ได้ขอให้ปิดฝาแล้วก็จิ้มเข้าไปได้นะคะ มันตกของมันเองเนี่ยอันนี้หนูชอบมากๆนะคะ เลขจุดหนึ่งที่หนูหนูคิดว่าต้องมีหลาย ๆ คนที่ชอบเหมือนหนูนะคะ ก็คือตรงนี้อ่ะ เขามีช่องระบายน้ำให้นะคะ ซึ่งถ้ามองเผินๆเนี่ยมันดูไม่มีอะไรนะมันดูไม่มีกิมมิคแต่จริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าในความรู้สึกหนูเนี่ยอย่างที่หนูใช้ก็คือ เวลาเราไปตกปลาทะเลหรือตกปลาแบบ น้ำจืดที่มันมีขี้ขี้โคลนขี้เลนอะไรอย่างเงี้ย เราแกะเหยื่อใช้แล้วจากตรงเนี้ย นะคะ เสร็จขึ้นมาอยากจะเปลี่ยนเหยื่อ ก่อนที่เราจะเก็บเราก็ควรล้างเหยื่อก่อนใช่ไหมคะ ควรเอาน้ำเปล่าฉีดล้างเพื่อที่ขี้โคลนหรือว่าขี้เกลือเนี่ย มันจะได้ไม่ติดตะเบ็ดนะคะทำให้เหยื่อเราเสียเร็วเป็นสนิมนี่ค่ะ ใช้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ถาดล้างเหยื่อนะคะ วางเหยื่อไว้เลย พอเรากลับไปถึงบ้านหรือขึ้นบกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อจิกเหยื่อทะเลเหยื่อน้ำจืด วางไว้ตรงนี้เอาน้ำฉีด เอาน้ำฉีดนะคะ เขามีรูระบายน้ำอยู่ข้างหลังโหโคตรไฮโซ ตรงเนี้ยหนูบอกเลยนะว่ามันเป็นกิมมิคเล็ก ๆ ที่แบบมันทำให้เหยื่อเราอ่ะไม่เป็นสนิมนะคะตะเบ็ดเราไม่ไม่เสียคมง่ายนะคะ เป็นกิมมิคเล็ก ๆ ที่หลาย ๆ คนเนี่ยไม่เคยรู้แต่หนูก็คิดว่าเนี่ยเป็นรายละเอียดเล็ก ๆ ที่มันช่วยได้เยอะนะ คงไม่มีใครแบบตกปลาทะเลมาสามวันสี่สามวันสองคืนมาหรือว่าขึ้นเรือมาไม่มีใครมานั่งอยากล้างของหรอกพี่ ส่วนใหญ่ก็ไม่เมาเรือก็เมาเมาอย่างอื่นกันหมดแล้วนะคะ ขึ้นมาก็กองอะไรไว้ก็เอาน้ำฉีดอย่างเดียวฉีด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 แล้วเราก็ค่อยมาเก็บตอนเช้าเหยื่อมันก็จะแห้งเราก็มาเรียงใส่กล่องเหมือนเดิม อ่า เจ้าตัวนี้นะคะ จะเป็นพาโน่พาโน่แองเกิลซิสเทมนะคะ นะ ตัวนี้จะมีสีเดียวเหมือนกันนะคะ สวยดีนะคะ ขนาดกำลัง